นี่ก็มีเงินเหรียญค้างอยู่5 บาทนะคะ คาดว่าน่าจะเหรียญเต็ม เดี๋ยวมาดูซิ เป็นไหม ไว้จริงๆด้วยอ่ะดูสิ ขึ้น E5 เลยอ่ะ เหรียญเต็มหย่อนไม่ลงนะคะ เราต้องรีบเอาเหรียญออกมานะคะ พอเราเอาเหรียญออกมาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยน status จาก E5 ค่ะ เป็นเคลียร์เห็นไหมคะ โอ้ยเหรียญเยอะมากอ่ะดูสิโอ้ยหนักอ่ะ เยอะมาก อันนี้คือยอด6วันนะคะจากตู้กาแฟที่โลตัสซีคอนสแควร์ค่ะ หยอดไม่ลงแล้ว จากกล่องขนาดไหนกล่องเหรียญ